นะครับในลำดับต่อไป
ข้าพเจ้าขอเชิญเทพยเจ้าเหล่าเทพยดาที่สิงสถิตอยู่ทางทิศบุรพา ได้มาน้อมนำช่วย มาร่วมงานในโมทนาของการทอดกฐินสามัคคีของพวกข้าเจ้า ด้วยเถิด อันนี้หันหน้ามาทางทิศใต้ครับ ข้าพเจ้าขอเชิญเทพเจ้าเหล่าเทพยดาที่สิงสถิตอยู่ทางทิศทักษิณร่วมอนุโมทนาในงานทอดกฐินกับพวกข้าพเจ้าวันนี้เถิดที่สิงสถิตอยู่ทางทิศปัจจิมทอดกฐินกับพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด สลับตะโนทุกจานันเดยะ อุตรายะทิสายะสัพเพเทวาอนุโมทันตุข้าพเจ้าขอเชิญเทพเจ้าเหล่าเทพยดาที่สิงสถิตอยู่ทางทิศอุดร ได้มาร่วมโมทนาในงานทอดกฐินกับนี้เถิด อาสมเดโมโรลุกรูเจ้า เอาตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ ปันเต สปริวรัง กฐินะ จีวระ ทุสสัง สังกัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆอิมัง สปริวรัง กฐินะทุสสัง ปฏิคเหตวา ทิคันหาตุ จะอิมิเนมินาจะอิมินา ทุเสนะ กฐินัง อัทธรตุ อัมมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ สงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ รับแล้ว จงกราน ด้วยผ้านี้ประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
อันนี้อะไร คันผู้สวดเนาะถวายเลยนะ นี่ผู้สวดข้างนอก ถวาย คุยถวายเลย เพื่อลดอุปโลก
นี้ก็แลกฐินทานนี้ ลอย มากาศนี้แล้วแลกฐินแล้วแลตกลง ใน ที่มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระภิกษุทั้งปวง ย่อมอนุญาตให้ แก่พระภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำ กฐิน นัตถรกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมี คำพระ อรรถกถาจารย์ ผู้ รู้ พระบรมพิบายสังวรรณไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีล สุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มี บุพจิตเป็นจะ กระทำกฐินนัตถรกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต ได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควร แก่ภิกษุ รูปใด จงพร้อมกันย่อมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
กฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระณัฐพงษ์นาควโร ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทินสาธุ
ระโปรุยระโปรุยดาบาทสมปู เตรียมปัจจัยตามกำลังศรัทธาดาบาทสมปูดาบาทสมปูรุย โหบาย โยมโหบายรุยจะนำโบสถ์ การมันบัดเต จอรังรู้จะประมวยรอน วาริวหาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังโสยะถามณิโช ติระโส ยะถา ทิโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโย โกภวะอภิวา โหโนจตารโอธัมมา เลตทันติสัพโยวิธัม เทวานาเตนะโอนาเตภิปุญญาสปา ตัสมาทเตอลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปา เตนะสัพพธัมมา สัมภสังฆรัตนังตินังรัตนานัง เมนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภา สยานุภาเวนะชินาสาวะเทโรคาสัพเพเต อมดาวตัวทลุนะตวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเต ตะโก ทะโก โหตุสัพพทาทุกขโรคภยัง คาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตติภาคยังสุขัง สิริอายุจวันโนจะโภคังภวันตุเตชยันโตโพธิยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัน สีเสปทวิโภคะเรอภิเส อาคารปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมัง สุปปาตังสุโหทิตังสุขโน จะสุยิทังพระมจาริสุปทาคีนังกาคีนังปะทัง กัมมังปณิทิ นิกัตตวานลปันตเท ตาตากิภวตุสัพพมัง สัทธา ย่อยซับจนเต็มภวตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพ สัพพธัมมานุภาเวนัสทาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังปเทวตาสัพพสังฆ ภวันตุเต ทาถึงลงลิตะปรตุมน
สัมภาว อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธัง สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ โชระมาบอลเลยตบัด
โยมจัดโรงทานแม่ครัวพ่อครัวในปราลิสมเด็จก็มารุมดัก เธอบอลก็เมียนเจ็ดศรัทธาตามกำลังศรัทธาที่เจ้าบัญชี โอ้ใช่ค่ะไม่ได้ลาโตค่ะ กาบานเออ โอ้ ต้มอ่ะ លើទៅគាត់លោកគ្រូទៅញោមនេះរបស់សម្បត្តិបាយនេះទៅ អូស្បាទៀនញោមជប់ អឺ ស្បាបានណា ដាក់បានក៏ដាក់ មាន បងប្អូននៅពីនៅឆ្ងាយមកពី ស្រុកផ្សេងដែលយើងមិនស្គាល់ថាជួយជួយគ្នាគ្នា នេះលើ របស់ព្រះទៅគាត់លោកគ្រូផងបាទ ហើយបានហូបបាយផង ក្រៃយើងក្មេងក្រោយមិនស្គាល់បងប្អូនមកពីឆ្ងាយក៏ចាស់ទុំស្គាល់ទៅ កម្មភេកដមានបនកឋិនហើយឬសំលេងវៃកោកោហៅបងប្អូនដាក់កលាវពីដៃសិនរត់លើមករំហើយក៏មើលហើយរបស់ណាកើតសិរីមង្គលដែលមានความជឿផ្លែចេកផ្លែដូងរបស់គេហូបបានហើយបានเลย។